วันนี้มาในฐานะศิลปิน
แนะนำตัวแต่ละคนไก่ๆก่อนเราศิลปินรุ่นพี่ก่อนอ่ะเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
แนะนำ
สวัสดีค่ะ ก็เก๋ไก๋สไลเดอร์นะคะ อันนี้บอกเลยว่าเป็นงาน บี ซี Music เปิดเปิดค่ายเพลงของทางช่องสามเราเนาะ
อ่าใช่ ใช่
แล้วเราก็อยู่กับคุณสมิธค่ะ
จ้าสวัสดีครับผม
<laughs>
ผมสมิธภาสวิชญ์ครับผม
ค่ะ
เป็น เป็นเป็นเขาเรียกว่า ความใหม่ของช่องสามเลยที่ทำค่ายเป็นครั้งแรกที่ช่องสามทำค่าย
ใช่
บี ซี Music ครั้งแรก
ใช่
ก็เป็นไงพี่เก๋คือถ้าส่วนตัวผมรู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆที่เป็นกลุ่มแรกที่ได้เป็นสมาชิก
เป็นไงเหรอ เป็นศิลปินแล้วจ้า
นี่ก็คือเป็นเก๋ไก่
อ่า
artist
อ่า artist อ่ะ
อ่าโอเค
อย่างเราเป็นศิลปินรุ่นพี่ได้ไหม ให้คำแนะนำเขายังไงไหม
เป็นศิลปินรุ่นพี่เหรอคะ
แล้วก็เรามีเพลงออกมาแล้วไม่หรอ
อ่าใช่
อ๋อ อ่าโอเค ก็คือ คือเรียกว่า เป็นรุ่นพี่หรือเปล่าอ่ะอ่ะอ่ะนิดนึงก็ได้ถึงแม้ว่าถึงแม้ว่าเราจะหน้าเด็กก็จะ
อ่า
อ่าจ้า
ชม
จ้า
ก็คือแต่ว่า คุณสมิธเขาเล่นพิณเก่งมากนะหนูไม่กล้าบอกว่าเป็นรุ่นพี่เขาเลยเพราะว่าความสามารถเขามีเยอะมาก
อ่า อ่าฮะ
เราก็จะเป็นแบบว่าทำเพลงมาบ้าง cover มาบ้างแต่ว่าวันนี้เราได้มาเอ่อมีเพลงเป็นของตัวเองที่ทำกับทาง
อ่า
บี ซี Music อะค่ะ ก็ก็คือจะบอกว่าไงก็แค่ฝากเข้าไปรับชมรับฟังได้เลยนะคะตอนนี้ใช่ค่ะ
อ่า อ่าอย่างส่วนพี่เองเป็นยังไงบ้าง
ครับ ก็ ก็ดีใจมากๆครับก็ขอบคุณผู้ใหญ่ขอบคุณขอบคุณคุณดิวขอบคุณ ที่เห็นอ่าเห็นอะไรในตัวผมแล้วก็ให้โอกาสผมได้มาทำเพลงจริงๆ มันเป็นความฝันผมเลยที่ผมได้แบบ ได้มาทำเพลงของตัวเองได้มีเพลงเป็นของตัวเองก็
อืม
กำลังของผมก็อยู่ในช่วงกำลังทำเพลงอยู่พี่เอก
อ่า
ก็คิดว่าปีนี้ได้ชมแล้วครับเดี๋ยวตามติด ศิลปินรุ่นพี่ไปครับ
เป็นเป็นแนวไหนฮะของสมิธอะ
<laughs> อย่าง
ของผมเป็น อ่าตอนนี้ใช้คำว่า หมอลำฟิวชั่นแล้วกันครับ
โอ้
หมอล
เป็นแนวเป็นแนวเป็นแนวนี้เลยเหรอ
เป็นเป็น เรา คือก็ยังไม่กล้าอ่า confirm ว่าแบบมันเป็นหมอลำแบบไหนอะไรเงี้ย
ำลำยังไงคะไหนลำยังไง
อ่าฮะ
ก็แบบสวยๆเดี๋ยวพี่น้องฟังสวยอ่ะทั้งเสีย
ลำฟังสอน
ก็ ก็คือส่วนตัวชอบชอบเพลงบลูชอบเพลงแจ๊สอยู่แล้วก็เลยอยากเอาหมอลำกับบลูมาผสมกัน
อ่า อ่า
โอ้เป็นมิติใหม่เหมือนกันนะแต่ก็คือเป็นเวที่เราชอบอยู่แล้วมันยังไง
ชอบบลูกับแจ๊สอยู่แล้วแล้ว
เออ
มีโอกาสได้เล่นละครผู้บ่าวซ่าอีหลาซิ่งเป็นละครอีสานแล้ว
เออ
แล้วพอเข้าไปสู่ ความเป็นอีสานปุ๊บเราไม่สามารถออกมาได้เลยคือมัน
เออ
เราเราเหมือนค้นพบว่าหมอลำมันคือแก่น เพลงของประเทศไทยนี่แหละเราก็เลยอยากเอาเอกลักษณ์ที่เด่นที่สุดในโลกของของประเทศไทยอะมามาเป็นจุด
อ่าฮะ
อ่า
อย่างนี้ก็คือม่วนจอยเลยถ้าเป็นเพลงเราใช่ไหม
ม่วนแน่นอน
ได้ลงสถานที่ไปเก็บ
อ่า
ประสบการณ์หน้าเวทีหน้าห้างอะไรอย่างเงี้ย
จากเวทีหมอลำเลยบ้างไหม
พอหลังจากเอ่อได้ไปเล่นละครก็มีไป ไปหลายงานเลยครับเพราะว่าแถวบ้านผมก็จะมีแบบ อะไรนะพวก
หน้าห้าน
เออหน้าห้านแม่นเต้นหน้าห้านนั่นแหละ
หน้าห้านหมอลำ
อย่างนั้นเลยอย่างนั้นแล้วรู้สึกว่าแบบคือคือมันเป็นเพลงหมอลำเวลาเปิดอ่ะใครก็เต้นถึงแม้ว่าจะฟัง
<laughs> แมน แมนติ คือมันจะต้องมีท่าเวลาหมอลำมันจะต้องมีอย่างเงี้ยค่ะทุก
เออ
อ่
คนมันเหมือนมีเพลงอะ
เออ
า
ใช่ป่ะมันมันรู้สึกว่าเป็นเพลงที่ใครก็ต้องเต้นถ้าเปิดอ่ะก็เลยแบบ
เออ แล้วก็ต้องฟ้อนแล้วก็ต้องรำเนาะ
เราซ้อมเอวไว้หรือยังเราซ้อมเอวไว้หรือยัง
ก็ก็ได้อยู่
อ่
ก็ได้
เขาบอกว่าหมอลำน่ะลีลาดี
า
แมน
ไหนคุณหมอคุณ
เออ
ก็บอก
หมอลำไหมคุณหมอ
เอาเป็นเป็น doctor dancing
ด็อกเตอร์ เด็กด็อกเตอร์ dancing
doctor dancing เดี๋ยวเราไปดูในโชว์ว่าเป็นยังไงจะเป็นแน่นอน
ได้ได้เลยรอดูได้เลยค่ะ
อ่ะให้ฝากกันไว้อีกทีหนึ่งเลยค่ะสำหรับค่ายแล้วก็ผลงานของพวกเรา
ค่ะก็ ยังไงก็ฝากผลงานของพวกเราแล้วก็พี่ๆน้องๆที่อยู่ทางค่าย Music เอ่อทางค่าย บี อี ซี Music ด้วยนะคะ เราจะทำเพลงแล้วก็ผลงานมาให้กับทุกคนดูแน่นอนค่ะ
โอเค
อ่า
ค่ะถ่ายรูปกันค่ะ
ฝากไหม ฝากไหมเอาฝากหมดแล้ว
เด็กๆอ่ะค่ะเอาเอาไม้วางก่อน
ค่ะผม เอาฮันนี่
สองคนคะ